สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน มาดูน้องทองดำดูนกค่ะพี่น้อง แล้วฝั่งทางนี้มีใครบ้างลูกฝั่งทางนี้ก็เป็นเจ้าหมีทอง เสือทองดูไหมลูกอ่ามาดูนกด้วยกัน เสือทองป๊าบนี่ เจ้าเสือทอง เจ้าหมีทอง ดูนกข้างหน้าต่างค่ะ นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูหน้าตาน่ารักน่าชังเพียงเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพี่ทองดำเจอนกไหมลูก พี่ทองดำเจอนกไหมครับ เจอนกไหมครับ นี่ค่ะ หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ น้องแมวโคมพันธุ์สวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ไปเตรียมอาหารเช้าให้นะลูกนะ อ่า พวกหนูเล่นอยู่ข้างบนนี่ก่อน เดี๋ยวคุณแม่ไปเตรียมอาหารแป๊บหนึ่งนะลูก ดูดูเจ้าหมี ดูเจ้าหมี ดูเจ้าหมี ดึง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 ดูตาดูตาดูตา เจอนกแล้วพี่น้องเจอนกแล้ว จ้องตาไม่กระพริบเลยดูค่ะ จ้องตาไม่กระพริบเลย ตาไม่กระพริบเลยจ้า หน้าตาน่ารักน่าชัง สวยงามเลยค่ะ อันนี้ใคร โอ้ดึงดึงถึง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 ดึงถึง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  เลิกดูแล้วเหรอครับทองดำเลิกดูแล้วเหรอลูก อันนี้คืออะไร คือน้องแมวฝนเล็บค่ะที่เสื่อตรงนี้ค่ะ ฝนเล็บที่เสื่อแล้วก็เล่นด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเขาก็จะใช้เสื่อเป็นที่ฝนเล็บ เอาตามสบายเลยลูกเอาที่สบายใจเลยค่ะ ตามสบายใจเลยนะครับ อันนี้เป็นไงลูกหิวข้าวแล้วเหรอเดี๋ยวคุณแม่ไปทำกับข้าวให้นะลูกนะ หนูรอแป๊บหนึ่งลูก รอแป๊บหนึ่งนะครับอดุกระดุยอดุกระดุยอดุกระดุย ดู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 ความน่ารักของเขา เล่นอะไรอ่ะลูกแม่ดูเจ้าหมี เจ้าหมีกับเจ้าเสือค่ะเอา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 หาอะไรอยู่ใต้เสื่อลูกหาอะไรหาอะไร น่ารักมากเลยค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะคะก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะอันนี้ก็พี่กับน้องนะคะน้องหมีน้องหมีเนี่ยเป็นน้องคนสุดท้องค่ะ เขาจะงอแงนิดนึงแล้วต้องหมีนี่แหละเป็นคนปลุกคุณแม่กับคุณพ่อตื่นตอนเช้า น้องจะร้องประมาณตีสี่ครึ่งปลุกแล้วค่ะ ปลุกให้ตื่นแล้วไม่ตื่นไม่ได้เลยค่ะต้องตื่นตามที่ลูกปลุกเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นไงลูกลูกกวางสวัสดีครับผมชื่อกวางทองครับผมเป็นผู้ชายนะครับ ใช่ไหมลูกเป็นผู้ชายใช่ไหมเนี่ย หน้าตาน่ารักเหมือนผู้หญิงเลยค่ะพี่น้องเหมือนตัวเมียเลยแต่เป็นตัวผู้นะคะเนี่ยกวางทองตาเหมือนกวาง น่ารักน่าเอ็นดูน่าทนุถนอมมากเลยค่ะ แววตาสดใส แมวร่าเริงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตัวนั้นก็เป็นเจ้าทองสี่พันค่ะ โน่นส่วนคุณแม่เขานอนอยู่ใต้โต๊ะเนาะค่ะ คุณแม่ทองเทานอนอยู่ใต้โต๊ะ อ่า เป็นไงลูกเป็นไง ไหนคุณแม่ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูสิป้าดูความสวย สวยความสวยงาม อันนี้คือเจ้าทองกวาว ทองกวาวลูกแม่ อันนั้นคือเจ้าเสือทองนู่นนะคะอยู่ไกลๆนู่นโน่นข้างบนนู่นเจ้าเจ้าทองดำค่ะ เจ้าทองดำเป็นไงกวางทอง ทองกวาวเป็นไงลูก โอ้โห หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู อันนี้คืออะไรหืมพี่น้องเบิ้งปากด้วยค่ะ ปากเขาจะเป็นสีดำค่ะ จมูกก็ดำนิดนึงค่ะนี่ค่ะ อันนี้คือลักษณะของเจ้า เจ้าทองสี่พันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เจ้าทองสี่พันนะคะพี่น้อง สวยสวย สวยงามเลยลูก อดุกกระดุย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  นี่ค่ะ สวยงามน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคุมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยเลยค่ะ คุมพันก็มาถ่ายอัปเดตน้องแมวให้กับ เอฟ ซี ได้ดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าทองกวาวค่ะ สองตัวนั้นน่ะ เจ้ากวางกับเจ้าหมีหยอกกันอยู่ ตามภาษาแล้วค่ะพี่น้อง อุ้ยใครเนี่ย ดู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 ไงท้องปึงเลยใครเนี่ยลูกแม่ใครเนี่ย อืมใครเนี่ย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 ไหนแม่ดูที่ใครเนี่ยใคร อันนี้คือเจ้า เจ้าไอ้ไอ้นี่เด้อค่ะพี่น้องอืมเดี๋ยวแม่ดูซิแม่ดูซิแม่ดูซิอาบน้ำแล้วเหรอวันนี้ลูกอาบน้ำไหมแม่อาบน้ำให้เอาไหมเอาไหมลูกอาบน้ำไหมครับ อาบน้ำไหมครับ อืมอาบน้ำไหมเอ่ยนี่ค่ะไงท้องปึงเลย อาบน้ำไหมลูกแม่จะอาบน้ำให้เอาไหมนี่ค่ะเจ้าทองสี่พันด้วยค่ะพี่น้องงามงามค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ